นี่จะลงช่อง YouTube สวัสดีครับ จากร้านทะลึ่งอะไหล่ซิ่งนะครับ
รูปหนึ่งคนเดียวนี่
วันนี้เรามาชมรีวิวนะครับ remap สเต็ปศูนย์นะครับสำนัก Tunebyaot นะครับ นะ โดยช่างอ๊อฟนะครับ ร้านทะลึ่งอยู่เขตจังหวัดระยองนะครับ นะครับอำเภอ อำเภอปลวกแดงนะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอปลวกแดงนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็จะพาไปดูขั้นตอนการออกตัว ออฟออกจากร้านไปเบาๆนะเว้ย นู่นค่อยไปซิ่งอยู่นู่น
เขาด่าพี่
เขาไม่ด่าหรอกเขาเตือนเฉยไม่มันมีพวกกินคาเฟ่ตอนดึกไง มันไม่เกี่ยวกับเราหรอก เชฟคันนี้มี ท่อ ออกท้าย หน้าเพลา ออกท้ายหน้าเพลา
นาพ่อครับ
นะครับเป็นท่อหน้าเพลานะครับ นะ นะครับก็ ติดวัดบูธเพิ่งเสร็จนะครับจากร้านทะลึ่งอะไหล่ซิ่งนะครับ อำเภอปลวกแดงนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ออกตัว นะครับ ต้นนะครับแล้วก็ปลายเดี๋ยวเอาเอาพี่ไว้ที่เดิม
อันนี้เขาทำร้าน
ใช่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ไฟล์กันนะครับ ถึงถนนเส้นตรงแล้วนะครับ คันนี้เป็น เอ็ม วาย สิบแปด นะครับเชฟ remap สเต็ปศูนย์สเต็ปใช้งานนะครับมีท่อหน้าเพลา นะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู มาดูเบิ้ลตัดกันอ้าว ไปเลย อ่ะ นะครับ อ่าใครสนใจนะครับที่จะ remap เข้ามาได้นะครับที่ร้านทะลึ่งอะไหล่ซิ่ง นะครับ จากสำนัก Tunebyaot นะครับโดยช่างอ๊อฟนะครับขอบคุณมากครับ